สวัสดีค่ะ เอฟ ซี พอตอของลุงพลป้าแตนทุกคนนะคะ แล้วก็ เอฟ ซี นางฟ้าที่น่ารักทุกคนนะคะ ก่อนนอนนะคะ เดี๋ยวนางฟ้าจะมาท่องบทกลอนของพี่โซดาน้ำให้ฟังนะคะ เป็นบทกลอนเกี่ยวกับคนไม่มีขนนะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้พี่โซดาน้ำด้วยนะคะ ต้องขอบคุณพี่โซดาน้ำบทกลอนนี้ด้วยนะคะ ทุกคดีที่โล้นกระโจนลับ ต้องแพ้ยับกลับมาจนหน้าขัน ลุงนอนแผ่แพ้พ่ายทุกรายการ โดนปรับบานตัวเบากระเป๋าแบน เรื่องคดีกล่องดำยิ่งงามไส้ เงียบหายไปเป็นปีเหมือนมีแผน พอโดนถามทำดิ้นเหมือนกินแตน ขู่จะแบน เอฟ ซี ที่ถามทวง เงิบจนหนำทำคดีสัปปี้ป่น เงิบเสียจนแซงควายไปหลายช่วง ทุกคดีที่พ่ายมิใช่ดวง เป็นผลพวงความมั่วของตัวมัน ถูกต้องเลยค่ะพี่โซดาน้ำขา มั่วมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะทำคดีอะไรก็เหมือนกันนะคะ แพ้ยับ แพ้เยินนะคะ กระเป๋าแบนแฟนทิ้งค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะมีอีกบทกลอนหนึ่งนะคะ เกี่ยวกับคุณเงิบอีกตามเคยนะคะ เดี๋ยวจะลองฟังดูนะคะว่า บทกลอนนี้จะกล่าวไปถึงอะไรนะคะ เงิบตองดูอยู่ไปคงไม่รุ่ง เลยกระทุ้งลุงป้าหน้าตาเฉย เห็นยอดวิวผลิดอกจนงอกเงย เงิบยิ่งเผยความบ้าจนน่ากลัว กลุ่มคนบ้ามาบิ้วจนวิวพุ่ง ล้วนเกลียดลุงชิงชังจนฝังหัว นั่งตาลอยคอยตามในความมั่ว ลับใส่หัวยกเว้นที่เป็นจริง เงิบชี้นำความคิดที่ผิดเพี้ยน แล้วร้องเรียนเป็นชุดไม่หยุดนิ่ง แต่ละเรื่องที่จัดมาพาดพิง ไม่มีจริงอยู่เลยในกฎหมายเลยนะคะ เป็นเรื่องจริงมากเลยนะคะ มันไม่เคยมีความเป็นจริงสักเรื่องหนึ่ง นะคะ ไม่มีความจริงเลย บ้าไปวันๆนะคะ น้ำลายพุ่งไปวันๆหนึ่งนะคะ เอฟ ซี ก็นะบทกลอนนี้ก็ฝากขอบคุณพี่โซดาน้ำด้วยนะคะ นะ เป็นบทกลอนที่มอบให้กับไอ้เงิบศักดิ์นะคะ สวัสดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ